สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้บัวมาสู่พี่สู่น้องกินจ้ะพี่น้องเนี่ยเม็ดบัว ของดีมีประโยชน์จ้ะ แกะจนเจ็บมือพี่น้อง ยายสิมักกินแบบอัน แก้วจังสิพี่น้อง กินโลด คุณประโยชน์ถามผู้เพิ่นผู้รู้เด้อพี่น้องแต่ว่ายายก็ฮู้ว่า มีประโยชน์อยู่แต่ว่าหั้นบ่รู้จักว่าแก้หยังต้องถามผู้เพิ่นรู้ ต้องเข้าไปเบิ่งเลิกๆเด้อพี่น้อง <laughs> บำรุง อิหยังน่ะบ่ยายก็บ่รู้จักคือกัน แต่ว่ารู้จักว่าเป็น เป็น ของที่ดีอะกินมันรู้สึกดี อืม บ่แม่นกินทั้งเปลือกเด้อพี่น้อง ยำมันสิ กินแต่เนื้อทั้งในมัน ซื้อมาสองมัดสี่สิบบาท เพิ่นเพื่อกระจอดได้ให้เฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ดีจ้ะพี่น้อง ซอยตากแดดไปต้มเฮ็ดเป็นน้ำชา เปลือกมัน เก็บไว้ไปตากแดด หอมดีจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เนี่ย แก้วเปลือกจังสีออก กินได้ยังสีมัน แซ่บดีคือกัน มีคุณประโยชน์ เนาะยายเป็นคนบ้านนอกเนาะจ้ะก็เลยมักกินแต่จังสี ผลไม้ป่าก็มักกินนี่ อันนี้บัวหลวงเอิ้นบัวหลวง ดอกก็มีคุณประโยชน์จ้ะพี่น้อง ประโยชน์หยังยายก็บ่ฮู้ยายฮู้เท่านี้ ยายก็เลยเอามากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มากินนำกันจ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ <laughs> มากินนำกันจ้า ขอบคุณค่ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ